สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พอดีว่าซื้อของใหม่มา แล้วก็มีของที่สั่งมาจาก Amazon ก็เลยจะชวนกันมา Unpack เป็นเพื่อนกันหน่อยนึง เพราะว่าเหงานะทุกคน อย่ารอช้าเริ่มกันเลย อ่ะ อย่าลืมนะ ระหว่างที่รอเราแกะก็กดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ มาแกะ อันนี้กล่องจาก Amazon นะคะ สั่งมาเมื่อวันที่ เท่าไหร่อ่ะ เมื่อสามวันที่แล้วอะไรอย่างนี้เหอะ ตอนแรกอะสินค้ามันจะต้องได้ประมาณวันอาทิตย์ แต่ว่า เออ ต้องได้วันอาทิตย์ วันที่ยี่สิบแปด แต่ว่าวันนี้ยี่สิบหกก็ได้ละ ก็เลย ดีใจ ใดๆ นี่นะคะ อย่างแรกเอาอันนี้ก่อนละกันของ Basic Basic ไม่ค่อยมีใครอยากดูเท่าไหร่อะ Disposal มา ก็คือโควิดนะเนาะของหมดเราก็ต้องซื้อ โอ้โห อันนี้ก็จะมาเป็นเนี้ยค่ะ ทั้งหมด ห้าสิบ ชิ้น ก็จะเป็นซองๆอย่างนี้มาให้นะคะ ความพิเศษก็คือนี่ค่ะเป็นมาร์คสีดำ แต่ว่าข้างหลังเนี่ยพลายมันเป็นสีขาว อืม เราก็รู้สึกว่าสีมันแบบว่าดำสนิทดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เห็นมีคนรู้จักอะไรเงี้ยค่ะ หลายๆคนใช้ เออ แล้วก็มันสวยดี เราก็เลยไปสั่งมาบ้าง เป็นยี่ห้อ We Care นะคะ เป็นบริษัทที่ผลิตพวกแบบเนี้ยโดยเฉพาะอะไรเงี้ยค่ะ มาร์คเมอร์โลกโดยเฉพาะอยู่แล้ว เป็น made in Us เนาะ เพราะว่ากลัวของย้อมสีเธอ อ่ะ รีวิว กลิ่นก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ไม่ถึงกับไม่มีก็นิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับแรงเนี่ยนะคะ แมสก็จะเป็นสองสี ก็วิธีใส่ เดี๋ยวลองใส่ดูนะว่ามันแบบพอดีไหม อืม อืม ก็ยังมีรูอยู่นิดนึง แต่ก็ไม่มาก แล้วก็อย่างนี้ อืม หรือ หรืออันนี้เราว่าถ้าเกิดว่ามัดมันก็จะแน่นไปละ ถ้าถ้าเท่านี้ก็คงโอเคแหละ อืม หรือว่าจะมัดตรงปลายก็ได้บางทีเราก็ทำมัดตรงปลายนิดหน่อย มันก็จะพอดี อันนี้นะคุณคนนี้แม็กซ์ยี่ห้อ We Care อันนี้เราซื้อมาในราคา สิบเก้าเหรียญ ยี่สิบเหรียญแหละ รวมแท็กอ่ะ อืม ก็เลสเซก็หกร้อยบาท ก็เดี๋ยวจะลองดูว่าใช้แล้วเป็นยังไง หายใจออกไหม หรือว่ามีช่องอะไรมากมายไหม อย่างที่สองจาก Amazon ก็คือคุณคนนี้เลยค่ะ อันนี้ลองใช้ด้วยกันเลย เพราะว่าลุ้นมาก มันเป็นที่ตัวปรับ ปรับขนาดไซส์ของแหวนนะคะ เราซื้ออันเนี้ยเราซื้อมาเจ็ดเหรียญมั้ง อืม สองร้อยกว่าบาท ก็คือเขาก็จะมีให้แบบเป็นแบบนี้ มันสายโทรศัพท์อะก็จะมีหลายไซส์แล้วแต่ขนาดของแหวนนะเนาะเราก็ไม่รู้ว่าแหวนเราเนี่ยมันเท่าไหร่ไงเราก็เลยซื้อมา มีสองแบบแบบนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่า ต้องการงานแบบละเอียดหน่อยอะ ก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ก็คือจะเป็นแบบติดเข้าไปในตรงตัวแหวนข้างในอะ มันก็จะแบบเรียบร้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีให้หลายไซส์ เห็นว่าสิบสองไซส์เลยนะ คือแล้วแต่ว่าไซส์แหวนเรายังไงติดอย่างเงี้ยค่ะ คือปรับไซส์แหวนให้มันแบบว่าพอดีค่ะ เราก็เลยลอง อยากจะลองเป็นแบบ อันนี้มาใส่ดู แต่เราไม่รู้ว่ามันจะแบบ ใหญ่เกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย นี่ ถ้าเกิดว่าใช้เป็นแบบนี้นะ มันก็คือจะสอดเข้าไปข้างหลังตัวแหวนอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม อืม อ่ะ เนี่ย มันก็จะทำให้มีแกปเพิ่มมากขึ้น อ่ะ อืม แกปมันก็จะเพิ่มมากขึ้น มันก็จะแบบ มันก็หลวมน้อยลงเงี้ยค่ะ แล้วเวลาใส่กับนิ้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็ยังดูโอเคอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเอาอันนี้นะ อันเล็กสุดอะห่วงอะเอามาร้อยดู เพราะเราดูแล้วเราว่ามันก็น่าจะเป็นไปได้ที่สุด เพราะว่า มันไม่ได้หลวมเยอะไง อ่ะ ถ้าอันนี้เราพันไปทั้งหมด สี่ แล้วลองใส่ดู ทีนี้เราก็ทำการตัดค่ะ อืม มันไม่ค่อยโฟกัส อืม อ่ะ ลองโฟกัสด้วย ได้ไหมนะคะ เห็นไหม มันก็จะพอดี เนี่ยค่ะ มันก็จะพอดีนะคะ อันนี้คือไอเทมที่สองนะคะ จบ นี่ค่ะ ก็จะเป็นคุณคนนี้ ที่ไทยก็คงมีขายแหละ ของทุกอย่าง made in China อืม นี่ค่ะ next วันนี้นิวยอร์กอากาศดีเธอ ดีจนร้อนอะ เรียกว่าดีไหม ดีจนร้อนเนี่ย อากาศแบบ อุ๊ยตายแล้วอุตส่าห์นี้มา อุตส่าห์ไปจุ๊บมา เอ่อ อากาศแบบ ยี่สิบห้าองศาวันนี้ออกไป อืม ก็เออ ก็ถือว่าดี เนอะ นี่ค่ะ อันเนี้ยเป็น rare item ไม่รู้ว่าไทยมีหรือเปล่า อืม แต่อันเนี้ยคือว่าคุณแฟนเขาแบบว่าอยากได้มาก ไปตั้งแต่ยังมีเป็นโมเดลเฉยๆยังไม่ได้มีขายค่ะ มันคือมีชื่อเรียกว่า Theragun Prime มันมีหลายรุ่น มันจะมีรุ่น Prime รุ่น Elite รุ่น Pro แล้วก็จะเป็นรุ่น mini mini ก็จะเป็นแบบเหมาะมือแบบ เอาจริงชะนีอย่างเราใช้มินิมันก็โอเค เปิดออกมาคุณเขาก็จะมีเนี่ยค่ะ มีหัวอยู่สี่หัวนะคะ แล้วแต่แล้วก็มีที่ชาร์จให้นะคะ ที่ชาร์จก็เราดูเห็นเขาชาร์จมันก็จะใช้ได้ประมาณเกือบเกือบสามชั่วโมงแหละอืมแล้วก็จะมีถุงสำหรับแบบพกพาให้ มี มีอะไรไม่รู้ใบนู่นนี่โน่นของเขาแหละก็มีนิดนึงเนาะให้ดูแบบเป็นกิจลักษณะมีสายชาร์จ อืม แล้วก็หัว หัวเขาก็จะมีหัวแบบนี้ค่ะหัวนวดเอออย่างนี้นะแล้วก็จะเป็นหัวที่สองก็จะเป็นแบบนี้ มันจะมีหัวเล็กลงแล้วก็หัวที่ขี้เกียจดึงแล้วว่าเออเอาเป็นว่าให้ดูแค่นี้แหละแล้วก็เดี๋ยวขอชาร์จแบตแป๊บนึงเดี๋ยวจะให้ดูถึงแรงสั่นสะเทือน มา หลังจากที่ชาร์จแบตแล้วนะคะ มันก็ จะเริ่มใช้งานกันนะคะ ก็ นี่เลย เขาก็จะมีเปิดเครื่องอย่างนี้ เห็นไหมคะ จะมีสามปุ่ม ก็คือว่าแบตเตอรี่ชาร์จเต็มก็จะเป็นสามสีสามปุ่มตรงนี้นะ แล้วก็ตรงเนี้ยที่เป็นเนี้ยก็จะเลื่อนขึ้นได้ว่าปรับระดับความแรงก็คือมีหนึ่งอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งหมดสี่ระดับ เครื่องก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเป็นเหมือนแบบระบบสั่นสะเทือน นะคะ มันเป็นแบบว่า เป็น percussive therapy อะค่ะ เหมือน percussion เหมือนการแบบทุบๆๆอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็จะแบบเหมือนกับว่าที่จับมันก็จะแบบ จับสะดวกว่างั้นเถอะอะไรอย่างนี้นะ ก็อันนี้เดี๋ยวเรามาลองระดับหนึ่งกัน เขาให้ลงหนึ่งนี่ เห็นปะแรงสั่น เนี่ยค่ะ ก็สบายดีอะนะ พูดถึงอะมันก็แบบ เหมือนเป็นการแบบว่า ตบกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันแข็งๆอยู่ก็ให้มันแบบผ่อนคลายลง เนี่ยค่ะ ก็เป็นเฉพาะจุดเนาะ ถ้าเป็นหัวอันนี้ไปข้างหลัง เนี่ยค่ะ ก็คือทำเองก็ได้หรือว่า ให้คนอื่นทำเราก็จะแบบสบายไง มันไม่ต้องแบบเอ้ยต้องแรงกดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ แค่วางไปเฉยๆ แต่ทีเนี้ยเขาก็จะมีข้อบอกว่าให้เปิดเครื่องก่อนแล้วค่อยไปวางที่ตัว อย่าไปวางที่ตัวแล้วเปิดเครื่อง เนี่ยค่ะ อันนี้เบอร์หนึ่งเราก็เห็นเขาแบบเนี้ยค่ะ เนี่ย มันก็จะเหมือนแบบ นวดตรงแขนไป แล้วแต่ว่าเราปวดเมื่อยตรงไหน ก็ไปนวด แล้วก็ตามระดับก็คือความลึกของแบบว่ากล้ามเนื้อ นะ เสียงก็จะดังประมาณนี้ ไม่ไม่ดังมาก ถ้าเป็นรุ่น Elite รุ่น Pro ก็จะแบบ สามบ้านแปดบ้านอะไรอย่างเงี้ย เออ จะเห็น ไม่รู้เห็นหรือเปล่าอ่ะ การสั่นของกล้ามเนื้อ ไม่ค่อยเห็น อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เนี่ย มันก็จะแบบกระเพื่อม เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะ โทษนะ แบบเท้าอย่างนี้ใช่ปะ ก็อย่างเงี้ย สบายดีนะ บางทีเราแบบว่าใส่รองเท้าที่มันแบบยืนนานเดินเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันก็เมื่อยอ่ะ เดี๋ยวขอไปลองใช้ดูก่อนนะ สักแบบเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าถ้าตรงไหนมัน work เป็นพิเศษ แล้วเดี๋ยวเราจะมา รีวิวแบบ เบื้องลึกเบื้องหลังให้อีกทีหนึ่งละกันนะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะฮิตเหมือนกันนะเธอ มีหลายยี่ห้อแหละ ก็ใคร ถ้าที่ไทยมีก็ลองดูกันละกันว่าแบบ ยี่ห้อไหนโอเค ตัวนี้มันประกัน ไม่แน่ใจว่าหนึ่งปีหรือสองปีอย่างเงี้ยค่ะ อืม ตัวนี้ก็อยู่ที่นั่นแหละ สองร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญ รวมแท็กก็ สามร้อยยี่สิบหก กว่า อืม อืม เอาละค่ะ และนี่ก็คือการรีวิวของ Theragun รุ่น Prime ค่ะ พอละ เอาไว้ถ้าเกิดว่าเห็นผลอะไรยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แต่เอาเป็นว่าเป็นนวัตกรรม ไม่รู้ใหม่หรือเก่าอะไรเงี้ย <laughs> ก็เป็นนวัตกรรมหนึ่งอะไรเงี้ยที่กำลังเป็นที่นิยมใน America นะคะ ก็สำหรับวันนี้ คลิปวันนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้า ถ้าเกิดว่ามีคนดู <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย